ไปกาบอกหัวไปกาบอก
สวัสดีคนในวันนี้ก็พบกับช่องพี่เบสและน้องบอสอีกเช่นเคยโอ้โหสวัสดีเรากลับ
หัวต้องหลบผีต้องหลบ
สวัสดีเราจะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า
แล้วก็รอแล้วก็รอแต่เพื่อชื่อรอยจนห้อยคน
แห่ปรีนะ ในการจัดการสุขคนนะครับ
ว่าจะขอ
วันนี้พี่ผ่านจากสถานีข้าเริ่มต้นไปสถานีเองครั้งนี้พี่จะผ่านไปสถานีเองไปถึงจุดสิ้นใจ แต่ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะไปดูกัน Let's go อันแน่ไม่ส่งซิกเลยนะ
จอยบอสมา
อันแน่ไม่ส่งซิกเลยนะ
เบสจอยบอสมาเหรอ
อันแน่ อยากจอย คนอื่นแหละ
เดินก็
เราก็เข้ามาในเกม
เบสจอยบอสมาเหรอ
ถอย
แต่ว่าเด็กก็มีเบสดิว
ใครจอย ไม่มีใครจอยสักหาก
บอสเห็นนะเห็นชื่อเบส อย่าโกหก เห็นชื่อเบสจริง บอเอสเบส
ไม่ต้องเลยที่บอสระบายสีและทำของพี่อ่ะ ฉันจะฟ้องไม่เจนมากกว่าฉันไม่ได้ฟ้องป้าหรอกไปแล้ว ไม่รอ เอาละทุกคนเดี๋ยวพี่อ่ะต่อไปพาที่
เบส ขอให้โชคดีนะ
สถานีกาสุ
ขอให้สุข
สุกกับบ้า ทำไมโดนเตะวะ
เอ็ม
ใช้พาสปอร์ตดีกว่า
ดูเต็กเหรอเบสจ๋า
อย่ามามั่ว
อุ้ยรถไฟไปเอง รถไฟก็ได้ตกลงไปแล้ว
เข้าซอยอื่นก็ได้เฮ้ยน่าเบื่อจริงฮ่า จะอยู่อีกแล้วเนี่ย ฮ่า
จืดจืดเจ๊จ๋าจืดจืด
ฮ่า
จืดจืดจืด เบสรถไฟทองอ่ะบอสชอบมากเลย
จะอยู่อีกเหรอ สึกว่าพี่จะผ่านก่อนนะ
สนุกจังเลย วิว โอ้เบรกไม่ทัน200 เมตร
ผ่านไหม อ้าวอีกแล้ว เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
รถติด บอสเอารถไฟให้เบสได้โดนติดอยู่เรื่อยเลย
เอาล่ะทุกคน
ทำไมอย่าบอสอัดทำอะไรนะ
เดี๋ยวพี่อ่ะจะเริ่มใหม่อีกครั้งนึงนะในสถานีเอียงนะ
เล่นเกม
โอเคเดี๋ยวจะเริ่มเลย ไม่ไหว จัดการก่อน
เคยตามมากับฉันนะ เคยตามมา
เดี๋ยวพี่ตามบอสไป ไปเลย
โอเค
ไปดิ
โอเคบอสกำลังเล่นของเล่น
ระวังด้วย
ว้า
Là bấm bấm rồi ra.
จะไปไหมกับพี่อ่ะ
บอสจัง เบสอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
โอเค
เบสอย่าพึ่งเข้านะไปกัน ไปกันเบส อ่ะ ดื
เอาละทุกคน ถ้าเกิดใครอยากเล่นเกมนี้พี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ
ตึง วิ
โอ้โห
ว
สนุกจริงจัง
รอกี่ครั้ง
อ้าว
อ้าวเบสอะ
ตกดิครับไม่ไหวเลยครับ
ตกไปแล้ว
แพ้มากเดี๋ยวให้บอสเป็นคนพาพี่ไปละกัน
โอเคเกรงใจ
จอยรถเลย
เกรงใจไม่เกรงใจใครนะน้องสาว
ซึ่งว่าพี่มีตัวใหม่นะคือเขาอัปเดตมาก็คือ ตัวนี้
เบสของบอสเป็นตอนมืดอะ
พี่ก็เป็นของตอนมืดจะเป็นรูปร่างแบบนี้นะรูปกล้องนะเดี๋ยวพี่จะลองกดดูนะ ปุ๊บก็จะเป็นรูปร่างในตัวเราแล้วนะ เดี๋ยวพี่จะเปิดมุมแบบนี้เลย ไปเลยวู้ เวียนหัวจริงครับจะเปิดมุมนี้นะครับโหเวียนแล้วหัวแต่อ้วกเบรกด้วยครับเบรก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  เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อ
ฮะ
ไม่มีอะไร ใจหมด
ไปแล้วไปแล้วไป
รถเป็นไรอ่ะ
เอา
ฮะ ตายดิครับรออะไร
โอ้ ย เมื่อกี้บอสอะตกไปกับรถไฟ
ตกไปกับรถไฟก็ช่างเถอะ
เมื่อกี้เราก่อน
ใช้คนละคันกันไหม
ฮะ
ใช้คนละคันกันไหม
โอเคดิ
คนละฝั่งกัน
เดี๋ยวบอสรอเบสก่อนเลย
เฮ้ยบอส
โอ้ย
พี่ไปก่อนนะ
กูด้วย
ไปแล
โอ้ย้โอ้ย
ว
ดีนะที่ตรงเนี้ยมันล็อกล้อทันอ่ะ ไม่งั้นบอสสวยเนี่ย ไปกันเถอะ เพื่อน เมน ลูกสนใจไปกับฉันไหมล่ะ เบสอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงที่ที่มันเป็นจำ
เราด้วย
โอเค
เพราะว่าเราไปโคลา ล้างกัน
บอสต้องเป็นคนละกับพี่นะ
ใช่ เราตรงเนี้ย ถ้าเบรกเลยถ้าเบรกนี่
จะมาครับอิสระอาภาพ
สวย
เล็กดีพี่รออยู่
แป๊บนึงเอือก
ไปแล้วไม่รอ
แป๊บนึง แป๊บนึงเบสบอสใกล้ตามมาแล้ว
โอเค
เบสรอก่อน
ระวังพี่ด้วยนะ
มาแล้วเบส
ย่าพี่รออยู่บอส
โอเคปตดาวา
แต่ว่าถ้ามาเส้นเดียวกับพี่นะ
ขอวัดไม่มาเส้นเดียวกับเบสนะ
ระวังด้วยบอส
อ้ว
โอ้ มาคนละทางกับพี่นะ
โอเค เบสระวังเพื่อน
คะไหนอะ ไหนอะ
โอเคระวังด้วยครับ
ฮะ
ผมบอกแล้วระวัง
เพื่อนอย่าทำฉัน เพื่อนฉันขอร้อง
ไม่นะพี่
ไม่เป็นไรพี่เขาเบรกไว้ จบดิครับ
วัดไปต่อ
รอพี่ด้วยวัด เพื่อนอย่า พี่ไปก่อนละกัน
เบสก็ตามมาแล้วบอสมาไหม
อย่าเบรก บอสเบรกด้วยนะ
ว้าย
แล้วระวังลูกอ้าวตูมตน
ขอโทษนะเพื่อน เฮ้ยขอไปด้วย
ไปด้วย ไปด้วยเอาหน้านั่งเลยนะ
เฮ้ยจูจู
เบรกด้วย
จูจูจ้า
ชูชูชานะทุกคน
ว้าว
ว้าวเราได้คนละข้างเลยบอส
เรานั่งคนละข้าง เราเป็นมุมมองแบบนี้ได้นะ
ใช่เดี๋ยวพี่เป็นมุมมองแบบนี้อยู่
มันก็มุมมองแบบนี้
โอ้ ตีลังกา
ว้าย ว้า
พี่เปลี่ยนดีกว่าเป็นมุมมองปกติแล้วกัน
ว้าย
จำด้วยเพื่อน
จำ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 รถไฟจำจำรถไฟสู้สู้จำจำ
ซึ่งว่าเราสามารถ ทำรถ เองได้เหมือนกันนะทุกคน
เพราะว่าบออยากซื้อรถ
โดยการเราก็ต้องเก็บเงินทั้งหมดที่เราเก็บพัสดุมาเอาไปแลกและซื้อได้เลยนะทุกคน
อุ้ยมีรถเป็ดด้วย
ง่ายๆเลยทุกคน
รถเป็ดก้าบก้าบสันดาดาบันดาดี ไม่อยากได้รถเดียเบส
รถอะไรอ่ะ
มันมีรถหนึ่งที่บอสโคตรชอบ
มันมีรถคริสต์มาสด้วยนะอ้าวตายเฉย
เอามาได้ไง
มาได้ไงอ่ะ
ไม่เป็นไรเบสมากับบอสก็ได้
เฮ้ยไปด้วย บอสมาเร็ว พี่ไปก่อนนะ
กระเบื้อง
ชูชูชา
ไปแล้วนะกูตาย
เฮ้ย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 เพื่อนเพื่อน ใจเย็นก่อน เพื่อนใจเย็นก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบรกด้วยตรงนี้ลูกระนาดบอส เอาบอสไปก่อนเลยระวังลูกระนาดด้วยระวังระวังบอกแล้ว
เอาไปก่อนนะ เบื่อไปก่อนเลย
ไม่เพื่อนเบรกไว้
นี่แหละ
อีกแล้ว ไม่ แล้วจะทิ้งรถไปทำไมบอส
มันติด
เราต้องเป็นเหยื่ออีกแล้วเหรอเนี่ยบอส ทำไมเนี่ย
เดี๋ยวบอสไปรับเบส
โอเค เฮ้ยอยากไม่ไปคันคริสต์มาสตัวนี้ละ
ไม่กระโดดออกตอนที่มันจะโดนรถบอสอ่ะ
แต่พี่ ตกบอส
เอา
พี่ตกบอสมารับพี่ก่อน
โอเค
พี่อยู่ตรงจุดเริ่มต้นสำหรับสถานีเอียง
เอาเพื่อน
อะไร
นี่ไง ไป
L L เรียวบอสมารับพี่ก่อน
โอเค
พี่เราไม่ไหว reset ตัวละครด้วย
ดีกันแล้ว
ไหนอะออกมาละ พาพี่ไปด้วยบอส
ก็อยากเอารังเนี่ย รังตรงหน้ามันเล่นง่าย แต่เพื่อนไปก่อนเลยไม่รอเราเลย
ไม่รอเราบอส
เบส มาเร็ว
แยกกัน
เอา ไปกันแล้ว
เราจะผ่านนี้ทุกคนช่วยกดไลค์และคอมเมนต์ให้พี่ด้วยนะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์ด้วยนะและคอมเมนต์ด้วย
อีไปแล้ว
ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่าใช่ไหมบอส
ไปดู
360 องศา Let's
ให้แล้ว
go yeah
เบสมาขอไปก่อนนะ
ได้ ระวังด้วย
ว่าแต่ มันคือลูกระนาด
ใช่
ลูกระนาดนี่มันยาวไกลมาก เฮ้ยระวังนะ ไปแล้วไปรอ ไปบออยากไปจุดเส้นชัยอ่ะ
พี่อยากไปเหมือนกัน
มันมีสี่ด่านใช่มันมีสามด่านใช่ไหมเบส
สามด่านคืออะไรอ่ะ
หมายถึงว่าด่านรถไฟอ่ะ
ด่านรถไฟ
อ๋อเบสไปรับอาจารย์
ไม่ได้แล้ว
ทำไมเหรอ
มันมีทางขึ้นทางลงตอนที่เราจะลงมาทางรถไฟนี้ไง ไม่ได้บอส ต้องเพิ่มความเร็วหน่อยนะทุกคน เพิ่มความเร็ว
เบสถ้าเบสตกอ่ะวัดโลสองเลย วัดขอไปก่อน เบสอยู่ไหนแล้วอ่ะ
แต่พี่ก็อยากขึ้นสุดนะ
ระวังลูกระนาด
รู้แล้ว เอาละครับทุกคน
ว้าย
ระวังด้วย
รถไฟผม
ฮะเป็นไร
รถไฟผมรีบไปเอง
ฮะ ลิดเหรอ
รถไฟผมกำลังไปหา
ไม่ได้เลยทุกคนมันต้องเป็นแบบนี้อะทุกคน เบรกครับ
ไม่เอาไม่เอา
พี่จะผ่านอยู่นะ ต้องสู้ๆ
เบสรอด้วย
360ลงขา
เบสรอด้วย
โอเค
รอด้วยนะ
สูง
ถึงแล้วอ่ะ
ขึ้น
โอ้เบส เบสมา
เรียบร้อยถึงแล้ว
เบสมารับมาก่อน
จุด save
เบส
พี่รับไม่ได้
เบสช่วยเล่นให้ฟัง
โห ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
ไม่เอา
โอเค
พี่จะรอบอสและพี่ส่งพัสดุที่ช่องนี้และด้วยช่องนี้และด้วย เอาล่ะทุกคนพี่ก็ไปถึงสถานีนี้จอดได้
ไม่รอด้วยนะ
โอเค
แล้วมีรถไหมอ่ะ
ไม่มีตรงเนี้ยตรงสถานที่ที่3ที่จะไปสถานที่ที่4มันมีรถบอส
ฮะ ใช่ ดีนะที่เราเขาฉันนะ เดี๋ยวพร้อมรับเพื่อน3 ปิดเลย ถ้า
บอส บอสสู้สู้บอสสู้สู้ถึงไหนแล้วอ่ะบอส
ถึงตรงลูกระนาด
อ๋อ
โอ้โห ลูกระนาดนี่ มาถึงปืนกลแล้ว
โอเค เราเหลือทุกคนตอนนี้พี่ก็มาถึงสถานีที่3แล้ว แต่ทุกคนเดี๋ยวพี่รอตรงบอลแป๊บนึง เดี๋ยวไปเจอ ตอนที่เจอตรงบอลกันเลยนะ Let's go เอาละครับทุกคนตอนนี้น้องบอสใกล้จะมาถึงที่เบนแล้วนะดูเห็นไหมทุกคนดู เดี๋ยวพี่จะเปิด มุมกล้องให้น้องบอสนะ
เหลืออีกนิดเดียว
นี่เลย
มาเร่งเร็วๆดิ
นี่เลย เป็นไงบ้างครับดีต่อได้เลยครับ ถึงแล้วก็ดีใจไหม
ดีใจมากเลย
แต่คนระวังด้วยนะ เบรกครับเบรกบิ๊ก แฮทแล้วก็ลงระวังลูกระนาดด้วยไม่ใช่ระวังปืนด้วย
ไปเลย
โห อันนี้มันสถานีส่งของอะไรนี่ครับทุกคน โห ระวังครับระวังระวัง ผ่านครับเบรกด้วยครับเบรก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 เข้าใกล้อีกเบรก เข้าใกล้อีกเข้าใกล้อีก เบรก
เลยเหรอ
เข้าอีก อ่ะ
ว่าแล้ว
ได้ละ
เฮ้ยพอถึงเบสพอคิดถึงเบส
โอเค
พอคิดถึงเบส
โอ้โห
เบส
มาแล้วคร
แป๊บันึงนะแป๊บนึงขอถอยก่อนถอยก่อนดิ
บ เฮ้ยบอส รับของ เฮ้
ถอยก่อนนะเบสเกือบโดนรถ
ย อ่ะเบรกเบรกครับเบรก
ระวัง ระวัง เบสบอสขึ้นสีเขียวยัง
ขึ้นแล้ว เอาละค่ะ
ไหนอะ
บอสเข้าไปดูรายชื่อสิ
อ๋อขึ้นแล้วเบส ขึ้นแล้วแฮปปี้
ทีเนี้ยนะทุกคนเดี๋ยวพี่จะไปเล่นอีกแบบหนึ่งนะบอสพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โอเคนะเดี๋ยวไปที่อีกแบบหนึ่งนะไปเลยกันเลย
บอสกำลังดู
แบบนี้เลยนะครับทุกคน ขี่รถไฟที่ไม่มีวันสิ้นสุด
ไอ้เหยียบเหรอ
ก็แบบนี้แหละครับทุกคน
เบสบอสกำลังมา บอสกำลังจะไป
โอเค
แล้วทำไมต้องแยก ย้ายที่ด้วยอ่ะ
แต่พี่ก็อยากเล่นแบบนี้อะบอส
มาเบสบอสกำลังจะจอย
นี่เข้ามาเลย
เข้ามาตรงไหน
นี่ตรงนี้บอสบอสอยู่ไหนจอยพี่มา อยู่ตรงไหน
เบสเห็นหน้าจอปะเดียว
เห็นแล้ว
เบส
นี่อันนี้รถพี่
บอสอยากจุบเบส
อ่ะบอสจุดกำเนิดแหล่งไฟอ่ะบอสไม่เป็นคนขับพี่จะจุดแหล่งกำเนิดไฟฟ้าหรือว่าบอสจะไปกับเพื่อนคันนี้ไปไม่ได้บอสมาเขย่าเขย่า
ไปนี่ไปคันนี้
เฮ้ยบอสอ้าวหล่น
อ๋อรู้แล้ว
ชนมันดิ
นี่ไง
อ๋อรางนี้ละ
คันนี้คันนี้
อ่ะบอสอย่าไปกับเขาบอสลุกขึ้นเดี๋ยวเราไปคันอื่น
เราไปคันนี้กันไหม
นี่คันนี้บอส
คันเพื่อนไหม
คั นไหนอะ
คันเพื่อนอะ
คันนี้ไหนอะ คันนี้เหรอได้หรือเปล่า โอเค
ได้
เอ้าแล้วใครนั่งหลังใครนั่งหน้า
บอสเป็นคนขับ ระวังรถมาด้วย ไปแล้วไม่มีวันสิ้นสุด
เอาละครับทุกคนเดี๋ยวเราจะออกเดินทางเลยนะ
ไม่มีวันสิ้น สุดหรอก
แต่ก็จะมีจุดพักเหมือนกันนะทุกคนไม่ใช่มีจุดพัก มีนะครับ
เอ้ยมีที่ยิงด้วยว่ะ เดี๋ยวบอสจะยิงตัวนั้นเอง
รถไฟเป็นไรอะ รถไฟไม่เห็นหยุดเลยอะ
โอ้
รถไฟหยุดอะบอส
เออ
ทำไมอะ
เออ แม่อยู่ไหนอะ
รถไฟพี่หยุดอะรถไฟอะเหมือนหยุดอะ
แม่อยู่ที่จุด save
ไม่ใช่
แม่อยู่ที่จุด save ได้ไง
มั่วละ แล้วเดี๋ยวพี่จะไปคันอื่นกับเพื่อนนะ
แม่อยู่ไหนอะ
พี่อยู่ตรง จุด save อ่ะ
ลูกบอลไม่เห็นเบส
เห็นดิบอสจอยพี่มาใหม่อ้าวพี่โดนเตะ ทำไมพี่ก็เชื่อมต่อรถไฟเลยนะ
เบส เดี๋ยวบอสต่อเบสแล้วกัน บอสขอไปเล่นแบบอื่นก่อนนะเบส
โอเค เดี๋ยวพี่กำลังเข้านะ
ระหว่างบอสรอเบส ระหว่าง
70%เนี่ยบอสพี่เข้ามาแล้ว บอสจอยพี่ด้วยบอสจอยพี่ด้วย
บอสไม่ได้อยู่แบบนั้น
เอ้าแล้วบอสอยู่แบบไหนอะ
อยากโดนเหรอโป้งโป้งโป้ง โป้ง โป้ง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  นี่ไงโป้ง อ๋อ ปืนไฟ นี่ ตี ตีด้วยนี่มันสะใจ ไอ้เหี้ยบอส เฮ้ย
อ้าว
มาดิ
บอสเล่นแบบอะไรอ่ะ เฮ้ย ใครยิงอ่ะ
ดิ ดิยึดโกง
อะไรคะทุกคนเดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนแบบมันวุ่นวายหมดเลยทุกคน
โกง
วุ่นวายหมดเลยอ่ะบอสเล่นแบบอะไรอ่ะ
เฮ้ย
โหซอมบี้อะบอส เอาล่ะทุกคนคลิปนี้นะครับทุกคนขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนเกมนี้ นะครับทุกคนถ้าใครชอบเกม Roblox แล้วช่องพี่เบสก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยหลังคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย
เบสอยู่ไหนอะ
พี่